โอ้ไปสักเต็ม
ตั้งแต่ทำหน้ามานี่หงเนื้อหงตัวน่าดู
ปิดหมดเลยนะเนี่ย
ปิดหมดเลยเฮ้ยนี่นักมวยผู้กามเหรอ
นี่นักมวยจากผู้กาม
โอ้สักอะไรบ้างเนี่ย นี่สักอะไรบ้างสักทั้งตัวเลยปะ
สักทั้งตัวเลย ไม่มีที่ว่างเลย
โอ้โห
บ้านบางปะอิน
บ้านบางปะอิน
บ้านสองบ้านใหญ่สอง
เออ
ไม่กลัว
นี่เดี๋ยวดูนักมวยเว้ย
ไปไง
นักมวยจากตองอูประเทศ เออนักมวยจากตองอู
ไอ้ตัวนั้นสักเต็มเลยเว้ย
อ้าวอ้าว พร้อมกดหัวใจไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลเชิญมากดไลค์พวงมาลัยซัพพอร์ต สวมกอดกันแบบออนไลน์
ขอโทษครับสัญญาณไม่ค่อยดี
คนนั้นไม่เห็นเต้นเลย
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์เหรอน่ะ นั่นอาจารย์เหรอเนี่ย
ไม่ลูก
เออสวัสดีลูกอาจารย์อาจารย์
อาจารย์ไม่
อาจารย์โชว์หุ่นหน่อยอาจารย์ นี่ แขนขวาเนี่ยสักอะไร
ดาว
แขนขวาสักดาวแขนซ้ายสักอะไร
ดวงพระจันทร์
พระจันทร์ ข้างล่างสักอะไรพระจันทร์
นรก
ข้างล่างสักนรกทำไมสักนรกทำไมอาจารย์
ให้สตัให้สป๊อกไปอยู่
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอาจารย์เขา
มึงเอากลัวไอ้บ้าส
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมึงเรียกใครไอ้
ร่างอย่างมึงอ่ะ ไม่เข้ามากูมึก
รูปร่างอย่างมึงไม่ขนามือกูหรอก
เออ
จะเตะลูกเขา
เดี๋ยวเตะลูกขา
สั่งแมว
สักทำไมก็ถาม
กันหมา
เขาไปเขาไป
อะไรนะ
ตูด
ฝั่งนี้กูไว้ใช้ฝั่งนี้
ว่าไงนะ
ไม่ง้อกันว่าไง
มึงสักทำไม
มึงสักทำไม
อ๋อสักทำไม สักไว้หมาถาม
มึงกัดแม่ง
อ้าว
กัดกัดเออ
เฮ้ยข้างหลังสักเลยนะอาจารย์
อยากมีเมีย
ข้างหลังสักอยากมีเมียอาจารย์สักเองเหรอ
มาสักให้
ป้าสักให้แสดงว่าป้าไม่อยากมี
เฮ้ย นี่อาจารย์เลยเนี่ย
อาจารย์ผมครับ
ไม่เห็นเต้นเลยเมื่อกี้เข้ามาเป็นใน TikTok อ่ะ
เต้นเยอะไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
แต่เพื่อนเต็มครับ
อ้าวจานจานรางวัล
แต่จานรางวัล
รางวัล
นี่ อนาคตมันได้เป็นอย่างที่ฝันแน่เลยวะ
อนาคตมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเลย
ไม่ใช่ก็ถามว่าดิเขาเขาเขาบอกว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นอะไรอ่ะ
อาจารย์ครับ อ่าไปรับรางวัล
โอ้โหนี่มาแล้ว
อาจารย์ผู้หญิงคนนี้สวยจังเลยใครอ่ะ
เฮ้ย คนมาเชียร์คนมาเชียร์ ผมก็พูดไปเรื่อย
ไอ้คนสอนไอ้ตัวแสบ
นี่อาจารย์ดูดม้ามาปะเนี่ย วิ่งจังเลย
ไม่มี ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวเสียเวลา
ครับผม
ก่อนจะเริ่มชกกัน ไหว้ครูก่อน
ได้ครับ
ตามวัฒนธรรมครับศิลปะวัฒนธรรมป้องกันตัวของมวยไทยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนดิไอ้หนุ่ม
อย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรง
ทำไมเล่นแรงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนหน้ามัน
ไม่เป็นไรหรอกเนาะนิดๆหน่อยๆ
ทำอะไรได้หมดทุกอย่างเลยแต่ห้ามต่อยหน้า
เฮ้ยซี่โครงด้วย เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์
มันเห็นกูทำมันแล้วมันทำมั่งนะ
เออ
เบลเบล
พี่บาสเมื่อกี้เมื่อกี้พี่บาสพี่เบล
พี่เบลไปพี่เบล
อ่า
พี่เบล
น้องเขาจำกูได้เปล่า ทำไมไม่มองหน้ากูเลยวะ
ขอลังเลอยู่ไง
เออก็ใส่เสื้ออยู่นั่นนะ
ชุดสีเหมือนกันบอก
สีเหมือนกันตรงไหนเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อการเสียเวลาครับเชิญนักมวยทั้งสองมุม ทำการไหว้ครูในช่วงนี้ปีมวยครับเริ่มขึ้นมา นักมวยทั้งสองครับ ออกมาที่กลางเวที เริ่มการไหว้ครูครับท่วงท่าลีลาต่างๆ จะรวบรวมนะครับแม่ไม้มวยไทย ทีท่า แสดงออกมาในช่วงของการไหว้ครู มีทั้งการข่มขวัญ มีทั้งการก็อ้าว อาจารย์มาสอนลูกศิษย์หน่อยนี่เนี่ย
เฮ้ย
นี่ฮะข่มขวัญคู่ต่อสู้
นี่ครับ เด็กยอดมยม
นี่ครับ
นี่ครับ ลูกศิษย์กับอาจารย์ไปด้วยกันตลอด
สอนมากับมือนี่นี่เป็นไง
เป็นศิษย์มีครู
ลูดเชือกมาเจอกันตรงกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปเอ้ย มันเกงรอยสักไงเกงรอยสัก
โอ้รอยสักมันข่มขวัญกัน
ใช่ นี่ครับไปอีกแล้วเขาจะมาเจอกันตรงโอ้เอ้ย
เฮ้ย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 โอ้ แหมอาจารย์เอาตัวรอดไปได้ครับลูกศิษย์นี่ก็ต้อง ฟัดกันก่อนกลางเวทีครับ เราได้ดูชั้นเชิงกันจากการ ไหว้ครูในช่วงแรก เอ้ยไปไม่ได้ครับติด ติดทำยังไงไปไม่ได้ว้าว
เอ้ยไปจับมวยไทยทำไมอ่ะ เฮ้ย
อาจารย์
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์จับมวย
มันต่อยกระจับอ่ะ
มาต่อยกันจับเขาได้ไงอาจารย์
โอ้เล็กมาก
โอ้โหเล็กมาก
โอ้โหเล็กมากเลยบาส
ไปจับเจอได้ไงเนี่ย
ไปจับมวย
อ่าเชิญนักมวยทั้งสองกลางเวทีครับกฎกติกาครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 โดนหน้าเขา เดี๋ยวมึงก็อ้าวกูไม่ห้ามนะ
เออชกกันอย่าต่อยหน้า
เออชกได้ห้ามต่อยหน้า ห้ามชกต่ำกว่าเข็มขัดห้ามกัดหูนะครับ อย่าให้ผิดกติกากันเฮ้ยยังไม่ได้สั่งให้เลิกชกเลย เดี๋ยว อะไรเร็ว อย่าพึ่งไอ้เฮ้ย
เฮ้ยดูจะพึ่งจะพึ่ง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นอาจารย์กูป่ะ
นั่งอยู่นี่
อ่ะเชิญนักมวยทั้งสองเข้ามุมก่อนนะครับก่อนจะชกครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนักมวยทั้งสองคู่ครับเรามีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ได้ส่งพริตตี้ พี อาร์ สาวสวยขึ้นมาชูป้ายในยกที่หนึ่งเชิญพริตตี้ครับชูป้ายยกที่หนึ่ง
โอ้มีสาวชูป้ายกันด้วย
นี่ฮะ สนับสนุนโดย ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อ วันนี้เราเอาลิงมาถือป้ายด้วยฮะ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมีแถมเหรอ เฮ้ย
และและและเราจะให้พิตตี้มาชกด้วยนะครับ
เฮ้ย
เอาแบบเมื่อวานเลยครับ
พอ พอแล้วเมื่อคืนก็แย่แล้ว เมื่อคืนก็หนักแล้วโอ้โหนี่เป็นไง ยกที่หนึ่งโอ้โหมีปัดกระโปรงแล้วนี่
พิตตี้หาเวลาไปเลเซอร์ขนจักรแลด้วย
พร้อมแล้วนะมวยเชิญกลางเวทีครับ
ครับ
ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มต้น ยกที่หนึ่ง ชกและนักมวยทั้งสองครับทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินอยู่กลางเวทีนักมวยเริ่มซ้าย
เอาแล้วครับตอนนี้
ซ้ายขวาขวาไปเป็นครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ต่อยแล้ว
มันธรรมดา
ซ้ายเปิดลูกลองตีเข้าตีเข้าตีเข้าต่อยเข้าไปดิต่อยไปต่อยเอาไปกันเอาไปกันโดนไม่ได้โดนไม่ได้แต่เย็บได้เย็บไม่ได้เข้าซี่โครงซี่โครงก็ไม่ได้ซี่โครงซี่โครงผ่ามาซี่โครงผ่ามาก็โดนไม่ได้เจ็บซี่โครงอยู่หน้าก็โดนไม่ได้หน้ามันเป็นก้อนเลือดก้อนเลือดก้อนเลือดก็โดนไม่ได้เลย
ตีกันเหรอไม่ได้กันไว้ตีข่าวก็ได้ต่อยไม่ชกก็ได้แต่ห้ามโดนหน้านะเว้ยห้ามโดนหน้าไม่ได้ ไม่ได้ต่อยได้โอ้ยหุกขวาไม่ได้หุกซ้ายมาด้วย จะตีข่าวไม่ได้ อยู่มันได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามโดน ห้ามโดน ห้ามโดน
วันนี้มึงสองคนคุยกันนานมากเลย มึงไม่หันไปแลเหลียวกูสองคนเลย
กำลังระบายอยู่ก็
ยังไม่ทันได้ต่อยเลย
หน้าโดนไม่ได้เป็นก้อนเลือด
เดี๋ยวต่อยที่อื่นเอา
ที่โครงก็ไม่ได้มีแผล
โดนหน้าไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาปรับแพ้ เริ่มเลยนะ
ยังไม่ได้พากเหรอเออยังไม่ได้ชกชก ยกที่หนึ่งครับนักมวยทั้งสองครับอยู่กลางเวทีระหว่างฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินนักมวยจากตองอูและผู้กำตอนนี้ผู้กำผู้กำปัดป้องได้ยังไม่ได้โดนนักมวยจากตองอูตัดสินใจเย็บซ้ายเย็บขวาเย็บซ้ายเย็บขวานักมวยจากผู้กำปัดป้อง ปัดป้อง
เออ
ปัดป้องเนี่ยเฮ้ย ทำอะไร
อ่ะเมื่อกี้ภาพว่าอะไรอ่ะ
ก็เขาเย็บมาแล้วก็ปัดป้องเลย
ก็ปัดป้องไง
ไหนปัด ไหนป้อง ป้องทำไมอ่ะ
ป้องจมูก
แหมหัวจังเลยปัดป้องมาถึงปัดนวมมันเอามาชกตอนนี้นักมวยครับทั้งสองจนจนต้องกลางเวที นักมวยจากตองอูครับพยายามเข้าลำตัวไม่ได้ซี่โครงก็ไม่ได้ ยังเจ็บอยู่แต่นักมวยจากผู้กามยอมไม่ได้ครับตัดสินใจทิ้งหมัดซ้าย ทิ้งหมัดขวา และเข้าไปเออ
อันนวมกูหายไปไหนอ่ะ
ก็ไม่ทิ้งให้เขาทำไมแล้ว
ก็กูบอกทิ้งมาซ้ายทิ้งมาขวา
หมายทิ้งหมัดไปที่ชายโครง
แล้วมันเอาไปแล้วอ่ะ
โอ้แล้วนวมกูโกงน้ำหนักด้วย
เอาไงอ่ะ
ใส่เหล็กไปในนวมด้วย มึงหลบนวมไม่ดีเลยอย่าให้นวมโดนหน้ามึงนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวจมูกเบี้ยว นักมวยของชาวดีครับชกตอนนี้นักมวยจากตองอูได้นวมโกงมาแล้วครับนวมซ่อนเหล็กเดินเข้ามาตัดสินใจแยบซ้าย
อายุ
แยบขวาแยบซ้ายแยบขวาสองหมัดพร้อมกัน ไปแตะหน้าเขาทำไมอ่ะ น่าเกลียด
ไม่ต่อยมันเล่าหายมึงใส่งี้กูต่อยไงอ่ะ
หมดยกที่หนึ่งครับเธอนักมวยทั้งสองแยกย้ายเข้ามุมได้เฮ้ยเฮ้ยดู จังหวะนี้ ไฟแรกเราแพ้มาแล้วไฟนึงเนี่ย
อะไรเพื่อน
ไฟนี้ต้องชนะอย่างเดียวนะรู้ไหมเนี่ย ป้องกันหน้าอย่างเดียว
โอเค
อย่าให้โดนหน้า
เออ
ยกที่สองเชิญพิตตี้ครับผม
กัด กัดโค้งซ้าย
ไม่มีทุกยกเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยที่ป่องๆนะกางเกงใช่ไหม
มันลังขึ้นไป
โอ้โห โอ้โหย่อมากก็ไม่ได้
ข้อดีๆเว้ย
นี่ฮะ
ถ้าผมไม่ทักไว้เมื่อวานวันนี้เขาหยุดแน่
นี่โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวโหน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะ
ไอ้ห่า ชูไปนะนี่ไงพรีเซนเตอร์
ทำไม พรีเซนเตอร์อะไรอ่ะ
อะไร
นี่ไงยาดมหงไทยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ เฮ้ยไปทำอย่างนั้นอนาจารกับพิตตี้ได้ไงไม่ได้
บอกพิตตี้ไม่ต้องรีบนะบ็อกเซอร์ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้ว
เดี๋ยวไม่เห็นขาอ่อน
ให้มันค่อยๆดึง
ชกยกที่สองเริ่มได้ครับตอนนี้ตองอูกับผู้กามครับเข้ามาอยู่ที่กลางเวที นักมวยครับตอนนี้แลกบัตรกันกลางเวทีครับทั้งคนครับนี่ครับกำลังไล่มือกันดูซิว่าใครจะดีใครจะเร็วแต่เข้ามาเข่าจะมีเข่ามัดมวยเข่าไม่เข่าแล้ว
เฮ้ย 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 แล้วเขาก็มองตากันนะ
โอ้
โอ้
ไปทำไมล่ะ
โกง
เกมผมอาจารย์
โกงอ่ะแม่งใช้สามนวม
เอ้ยที่เห็นเมื่อกี้ไม่ใช่นวม
อะไรอ่ะ
กระจับ
โอ้นะ
ทำไมอ่ะ
เอาอีนั่นมาต่อยเอาอีนี่เป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่า
ไปเข้ามาตรงกลาง
โอ้พี่ใครขำพี่ขนาดนั้นน่ะ
เขาชอบเขาชอบจังหวะกางเกงหลุด
แกต้องเห็นอะไรแน่เลยขำขนาดเนี้ย
แม่งสักถึงตรงนั้นเลยอะ
สักทุกที่
แม่งโคตรเท่
ตอนนี้ ตอนนี้ครับนักมวยพยายามแก้เกมกันกลางเวทีนักมวยจากตองกูเห็นท่าไม่ปลอดภัยตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายเป็นหมัดสอยดาว เออ นี่ครับ
แฟบ
แวะ
เฮ้ย สอยดาวอะไรเนี่ย หมายถึงสอยปลายคางสอยดาวอะ
น้าไม่บอกผมอะ
หมดยกที่สองเลยแยกย้ายเลยเฮ้ย
ว่า
นี่ยกสุดท้ายแล้วยกตัดสินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยกสุดท้ายต้องมีคนถือป้ายด้วยนะ
นั่นเขาออกมาทำไมอะ
เขาคิดว่ามีสองยก
ผายออกมานั่งสีส้มกูนึกว่าหลวงพ่อ
ยกสุดท้ายแล้วนะเอาให้ดีนะเดี๋ยวกูพากเชียร์มึงเอาใจช่วยมึง
เฮ้ยอย่าใส่ชุดเดิมนะเว้ย เดี๋ยวรอพิตตี้แป๊บนึงครับ
เปลี่ยนอยู่แล้ว อาจารย์มวยคู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ลูกศิษย์ผมต้องชนะ
โอ้โหลูกศิษย์และได้ข่าวว่าอาจารย์ชอบเล่นพระด้วยเหรอครับใช่ไหม ชอบไหม
ก็
อ๋อชอบเล่นพระยังไงอะ
ยังไงครับอาจารย์
เรามาเล่นเลยองค์หนึ่ง
เมื่อวานเล่นไปองค์หนึ่งทำไมครับ
ยืนฉี่ยืนฉี่อยู่หน้าบ้านแต่ว่าฟ้าวันร่วง
อาจารย์ก็พูดต้องตีนอะไร
ผมพูดได้ก็พูดไวเลยทีนี้
นะนะ
ฮะ
ดูดิพิตตี้ผมตายไปยัง
แล้วก็เราเข้าสู่ช่วงยกที่สามครับก่อนจะขึ้นชกเดี๋ยวเราให้พิตตี้ออกมาชูป้ายเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนในยกที่สามพบกับพิตตี้ในยกที่สาม
เอาแล้วผมไปไหนอะ
ลืมลืมหยิบ หยิบป้ายลืมหยิบผม มึงจะนิมนต์พระไปบ้านพ่อมึงเหรอ
ตีเพลงรับพระ
แล้วไม่มีใครใครห้ามมันเลยอ่ะ
เออไม่
มันเข้าพี่มันเข้าจังหวะนี้
ไม่เข้า
ไม่เข้าเหรออ่ะลองนี้ลองนี้เข้าไหมลองลองใหม่โอ้ย
โอ้ยรวบรวบตึงรวบตึง
โอ้ย
รวบตึง
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหไอ้ห่าไอ้มังกระโจเพียว
เฮ้ย ก็เป็นคนผู้กาม นี่ยกที่สาม เป็นไง แล้วขยันย่อซะด้วย
โอ้โห เคยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
แถวเพชรบุรีไม่เคยแวะปั๊มไง
เขาคือใครอ่ะ
เนี่ยลุงเท่ง
เฮ้ย ไม่ใช่
ลุงเท่งอะกูเจอตลอดเลยยืนอยู่เงี้ย
บ้าอันนี้พิตตี้ประจำสนามมวย
ผมไม่รู้ดิ
มายกสุดท้ายก็ยกที่สามชกได้
นึกว่าตามมาจากเพชรบุรี
ตอนนี้นักมวยทั้งสองครับเข้ากลางเวทีถือว่าเป็นยกตัดสินครับยกสุดท้าย
โอ้
นี่โอ้โห
เดินแบบรถถัง
ตองอูมาแบบไม่กลัวตองอูมาไม่กลัวโอ้โหเจ็บหน้าดูเจ็บหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เป็นไร
แม่งก็จริงจังเลย อยู่ไว้ต่อยนิดเดียวแม่งรัวเลย
ไปแกล้งอะไรมันเนี่ย
มึงต่อยไม่ได้นี่ หน้ามึงอะมึงไปทำมาต่อยไม่ได้มึงเอากูอะ ใคร พ่อมึงอะ ไอ้จาน
และแล้วยกที่สี่ครับรองพิตตี้
พ่อมึงต้องเจอกับกู
เอาเปล่า
เอามาฟัง กูไม่ต่อยคนเป็นอัมพาต
กูไม่ต่อยคนเป็นอัมพาต
ชก ยกที่สามครับยกสุดท้ายตอนนี้นักมวย จากผู้กาม จะโดนท่าไม้ตายจากตองอู
เพื่อนเพื่อน น็อกให้ได้
เป็นท่า ฤาษีบทยา มาแล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นไปเฮ้ย เอ้ยเอ้ยระวังนะระวังจมูกไอเบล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  ไอเบล ไอหนูท่าอะไรอ่ะเมื่อกี้ท่าอะไรลูก เป็นไรอ่ะ
โอ้ เหี้ยดีจริงจังเลย เดี๋ยวครั้งนี้มึงดีอีกข้างนะจะได้หน่วงเท่ากัน
เอาใหม่ไป ฤาษีบทยาก่อน
น็อกให้ได้เพื่อน
ฤาษีบทยา จังหวะนี้ครับนักมวยฝ่ายน้ำเงินขึ้นไปโอ้งเข้าให้ทำให้นักมวยจากผู้กามครับอยู่ในการมึนตอนนี้นักมวย
ระวัง
จากตองอูพยายามจะเข้ามาปิดเกมด้วยการน็อกนักมวยจากผู้กามแต่สายตาของเขาครับเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศ เข้ามาทำการยวนยั่วสวาท ทำให้นักมวยจากตองอูคลาดสายตาจากคู่ต่อสู้นักมวยจากผู้กามเลยตัดสินใจใช้ท่าบาทาลูกพัด ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุด เห็นทันไหมฮะ เห็นมองไม่มองเห็นไหมเมื่อกี้ ถ้าท่านไม่เห็นเดี๋ยวเราจะ replay ให้ท่านชมภาพใหม่อีกรอบนึงครับไอ้ดูก็ replay ครับ replay ครับ เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดครับจังหวะที่ทำให้เขาต้องน็อกไป
อะไรอ่ะ
นักมวยจากตองอูพยายามจะเข้ามาน็อกนักมวยจากผู้กามแต่สายตาของเขาครับเหลือบไปเห็นสาวงามจากผู้กามประเทศเข้ามายืนยั่วสวัสดทำให้นักมวยจากตองอูมีอาการ แต่เขาก็ละสายตาจากคู่ต่อสู้ทำให้นักมวยฝ่ายแดงครับผู้กามกลับมาใช้ท่าบาทาลูกพอ เป็นท่าไม้ตายครับที่ทำให้นักมวยจากตองอูน็อกไปในที่สุด น็อกสิน็อก เออ ไม่ทันได้ถามเลยชัดไหมฮะ ข้างหลังมองเห็นไหมโอ้ข้างหลังผมตอบพร้อมกันเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ชมใหม่อีกแล้วครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่เห็นเหรอพี่ เหรอ ข้างหลังเห็นไหมฮะ แล้วไปซื้อทำไมแถวหลังแล้ว
เฮ้ย
เขามาไม่ทัน
ที่หลังมาไวๆ
เขาซื้อไม่ทานเขาก็อยากบอกชัดๆนั่นน่ะ
เออ ไอคนมาช้าก็ไม่ชัดไอคนมาไวที่นั่งหน้าไม่เห็นอีก เดี๋ยววันหลังมาช้าๆจะได้นั่งแถวหลังนี่ดูไกลๆอีกรอบนะ
นี่ไม่ต้องห่วงไอ้น้องขนาดนักมวยต่อยเนี่ยถ้าแตกเขายังจ่ายเข็มละห้าพัน
เหรอ
เดี๋ยวเองโดนเท้าเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมสงสารเดี๋ยวเขาให้ห้าร้อย
เหยียบมาให้เต็มที่เลยนะ
เออเดี๋ยวได้ห้าร้อยแน่ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับในจังหวะน็อกเมื่อสักครู่นี้ ทันทีที่นักมวย จากตองอูจะเข้ามาน็อกเขามองไปเห็นสาวงามจากพุกาประเทศเข้ามายืนยั่วสวัสดเขาทนไม่ไหวเขาเลยตัดตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยถีบส่งเดชแกเหลือฟันเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้อีหนูอีหนู อุ้ยเมาหมัดเมาหมัด
แม่ง
เป็น
แย่ใครไม่แย่ไปแย่พญาสิงโต
ไม่หมดเลยอะ
อะไรเป็นไร
เป็นอะไรเขาถามเป็นอะไร
ดังหนูหักไหม เนี่ยจากโด่งๆมานะ
นี่ มึงแลบลิ้นกูไม่เคยว่าเลยมึงอย่าถอดฟันได้ไหม
ใครถอดวะ กูไม่ได้ถอดกาวมันหลวม
มึงอย่าถอดได้ป่ะเมื่อกี้กูเห็นเศษอาหารติดมุมปาก แล้วมึงแลบลิ้นเลียใหญ่เลย
กล้วยกูกินกล้วย
ทำไมไปกินกล้วยล่ะพี่ เป็นไรอะจมูกนี่พี่ไม่มีอะไรแข็งแรงเท่าจมูกพี่แล้วล่ะ
มันถีบอ่ะเราไม่ได้ต่อยอะกูเป็นผู้หญิงนะมึงต้องให้เกียรติกูด้วยไม่ใช่กูไม่ได้เป็นผู้ชาย
นี่ผมก็เหมือนต้องจะใกล้เชื่อ
มึงมาถีบเนี่ยมึงให้เกียรติกูด้วยแล้วมึงใช้ตีนน่ะ
ไม่ เออ
และตีนน่ะต่ำมากเลยนะ
โอ้โหนี่หน้ามึงสูงมากเลยเนาะ
แม่ปากดี
นี่กูไหว้แต่มึงใส่ฟัน มึงใส่เถอะ
ให้กูถอดเถอะ
ทำไม
ถอดแล้วโล่งดี ถ้าใส่แล้วอึดอัดกูพูดเลยไม่ค่อยถูก
เออใส่แล้วพูดไม่ค่อยถูกพอถอดแล้วพูดไม่ค่อยซัด
เนาะพี่เนาะ
เออมันได้อย่างเสียอย่างว่ะเอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ช้อนพี่ใส่กระจับผิดแล้ว
ไหน
ไม่ใช่น่าจะหมูเขา
กู
มันมองเห็นไปกระจับเลยเนี่ย
ดูดูดูเขาว่า
อืมไม่น่าว่าแล้ว
นี่ มึงใส่ฟันเลยเดี๋ยวปล่อยฟันร้าย หายอย่างที่หยดสามมึงอะ
นี่แล้วถอดฟันเอาไปฝากไว้ที่นางเอกด้วยนะฟันปลอม
ปอยไม่ต้องขำหรอกปอยก็หน้าเหมือนเหมือนชอนนั่นแหละ
โอ้
ต่างต่างกันแค่ทรงผมมงกุฎเหมือนกัน
ไม่ มึงเชื่อไหมถ้ามึงถอดวิกเนี่ยหน้ามึงเหมือนพี่เอสเลย
เฮ้ย ไม่เหมือน
โอ้ มึงไปเปรียบอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยแก่มากเลยนะ
โอ้โห คนบ้านเดียวกันด้วย
ที่หลังอะเอากูไปเปรียบดูให้มันตึงๆได้เปรียบซะหน้ากูเหี่ยวเลย
โอ้โห เนี่ยหน้ามึงทุกวันเนี่ยตะโยนเห็นยังยกมือไหว้มึงเลย เอาแล้วกูจะน็อกแล้ว
เอาเลยเพื่อนน้องนะ
ภาพสุดท้ายครับภาพจำที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปจังหวะนี้ครับจังหวะที่นักมวยจากตองอูจะเข้ามาน็อกนักมวยจากผู้กามสายตาเข้าไปเห็นสาวผู้กามทำการยวนยั่วสวาทนี่พี่เห็นไหมคะ ล่องนมของหนูทำให้นักมวยจากผู้กามได้จังหวะและโอกาสใช้ท่าบาทาลูกพัด stop stop ไปก่อน stop ไปก่อน stop ไปก่อนท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับเป็นแม่ไม้มวยไทยในยุคเก่าครับ ใช้ท่าบาทาลูกพัด เข้าไปที่ศัตรูฝ่ายตรงข้ามจะเออเออเออไม่โดนเท่าไหร่ เออมันไม่มันไม่มันไม่เข้าจุดน็อกไงเออเออจัดนะ อืมมันไม่เข้าจุดน็อกเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปทำอะไรเขาเนี่ย
แม้เชยคางทั้งคู่
เธอไปทำอะไรเขา
ก็ยกเพื่อนเขายกขา
ที่ผายเขาให้เชยคางไม่ได้เชยไข่
เฮ้ย
เชิญขาเขาอย่างนี้เราไม่ได้ทะลึ่งนะหน้าเวทีอะ
มึงทำตัวอย่างนี้ไงคนขับรถถึงหนีมึงหมดอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เลย
เป็นอะไรใช้ขี้มูกเหรอจ๊ะ
จากขี้มุกไหล
ใช้มือฝั่งนั้นด้วย
ขอเดชะกระหม่อมฉันแพ้แล้วพระเจ้าค่ะ
เย้ตอนนี้ผู้การได้รับชัยชนะครับในการแข่งแม่ไม้มวยไทย
ขอโทษด้วย ขอโทษพ่อผมขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูตองอู
ครับ
รับรางวัลด้วยโดนเท้าแล้วได้รางวัลเห็นไหม
โอ้ขอบคุณครับ
ทางฝั่งตองอู